ชีวิตของเทพเนี่ย เสวยความสุขที่กรรมเขาสร้างเอาไว้ อยู่ไม่เฒ่าไม่แก่ ไม่เจ็บไม่ป่วย เป็นอุปาติกะเกิดพุทธขึ้น ตามบุญตามกรรมของตนเอง ใหญ่เท่ากันหมดเลย ตัวเท่ากัน เนี่ยก็สวยเท่ากันอีกด้วยหมู่ใครหมู่มันเป็นภูมิของเหมือนบุคคลรักษาศีลห้าเนี่ยก็ภูมิของพวกนั้น ภูมิรักษาศีลแปดก็ภูมิของพวกนั้นภูมิของใครของมัน ก็เสวยบุญของตนเองเรียกว่าบุญทิพย์ เทพเจ้า ถ้าอยากไปทางไหนบัดนี้ สมมุติว่า เราอยู่นี่แหละแต่เราอยากไปบัดนี้ อยากไปโน่น ประเทศอื่น ที่อื่นในโลก สิ่งที่เราก่อสร้างไว้สร้างกุฏิวิหารศาลาอะไร วัตถุทั้งหลายมันก็ไปปรากฏคอยอยู่ ก็ไปถึงนั่นก็ไปนั่ง ถ้าอยากหนีจากที่นั่นก็หายแวบไปเลย เหมือนเครื่องนุ่งของเรานี่เหมือนกัน เราบริจาคทานไว้สีอะไรบ้าง ถ้านึกอยากนุ่งมันก็เกิดขึ้น เป็นสีนั้น ไม่ได้นุ่งเหมือนอย่างเรานะมันเกิดขึ้นมาเองของมันของทิพย์มัน พวกนี้ไม่มีเวทนา เป็นจึงเป็นขันธ์สี่นะ รูปเวทนามีแต่สัญญาสังขารวิญญาณ ขันธ์สี่และขันธ์หนึ่งมีขันธ์ห้าและขันธ์สี่และขันธ์หนึ่ง ขันธ์ห้ากับพวกเรานี่แหละ นั่นขันธ์สี่ เขาไม่บ่นว่าเขาทุกข์เจ็บปวดที่นั่นหรอกเทวดานะ เขาไม่มี ขันธ์หนึ่งก็คืออะไรพรหม ขันธ์หนึ่ง เป็นอย่างนั้นเทวดาเขาอยู่งั้นถ้าใครได้ทำบุญอะไรบ้าง เหมือนถวายน้ำปานะอย่างเงี้ยนึกอยากกินน้ำปานะอิ่มอย่างนี้เลยอิ่มขึ้นมาเลย เพราะเขาได้ทำบุญไว้แล้วถ้าใครไม่ได้ทำนึกยังไงก็ไม่อิ่มมัน นี่เมืองสวรรค์ถ้าหากมีปราสาทไปนั่งอยู่นี่ถ้าบุคคลถวายพระพุทธรูปก็นั่งดูพุทธรูปอยู่เนี่ยแล้วก็เดินไป ถ้าบุคคลในสร้างกุฏิศาลามีสระน้ำล้อมก็มีสระมีดอกบัว ห้อมล้อมเนี่ยใครทานดอกไม้บริจาคทานดอกไม้ไปมากสวนไม่รู้กี่ไร่แล้วมัน ล้อมปราสาท มันให้หมด แต่มันดอกใหญ่ อาตมาไม่มีเงินซื้อเครื่องบินจัมโบ้พาไปนะเหมือนบางอาจารย์นะแต่จะสอนให้ปฏิบัติให้ถึงเอาเท่านั้นเองถ้าปฏิบัติถึงแล้วมันถึงเห็นเองมัน ดอกกุหลาบดอกขนาดนี้แล้วนี่ เมืองสวรรค์ ที่เราใช้ดอกน้อยๆไปบูชาทุกวัน พูดแล้วก็อยากให้สักคนไปเที่ยวเองไปดูแล้วคงจะพูดกันง่ายหน่อยอันที่ไม่เห็นเนี่ยก็จะบอกกันอยู่อย่างนี้แหละนะ ถ้าไปเห็นแล้วคงจะขยันบางคนขยันทำบุญ แม้อยากมาอยู่อย่างนี้แหละนี่เอาแล้วเด่นมานี่เป็นภาวะตัณหาแล้วมัน <laughs> แล้วก็ดีไม่เป็นอะไรตัณหามันอยากพาไปดีมันเนาะ บัดนี้ถ้าสั้นสูงขึ้นนั่นมีตามระดับจริงๆแน่นอนเลย สั้นตาวติงสายามะดุสิต มีต่างกัน นิมมารติปรนิมิติสวรรค์หกนี่มีต่างกันแน่นอน บัดนี้ ผู้ที่ไม่เห็นคงจะค้านมันเป็นฝ่ายค้านแน่นอนพระนี่ไง โยมก็ค้าน แต่ก่อนอาตมาก็ค้านเหมือนกันนะค้านคำสอนพระพุทธเจ้าในพระไตรปิฎก มันจะมีได้ยังไงนี่มัน มหาสมัยสูตรนะจะอ่านดูคำแปล เทพเจ้าทั้งหลายหมื่นโลกจักรวาลมากราบภิกษุนะ แต่ละสีละสีพระนนท์เปิดโลกพระเจ้าเปิดโลกมองเห็นอย่างนี้เลยตาภิกษุทั้งหลายเห็นหมดเลย เห็นเทพทั้งหลายเห็นหมดเลยไม่ต้องปิดบังพระพุทธเจ้าเปิดแล้วนะ มองเห็นเลยนะ ก็เลยเป็นหมู่ใครหมู่มันนะเหมือนพวกเรานี่แหละ อันนี้หมู่หนึ่งนี่หมู่เทวดานี่ หมู่เขาไปกินเหล้าก็กินอยู่เดี๋ยวนี้มันนะ หมู่มันนั่น หมู่เล่นไพ่มันก็เล่นอยู่ เป็นหมู่ของเขา หมู่เที่ยวเขาก็ไปเที่ยวอยู่ หมู่ตากแดดไม่รู้จักร้อนก็ไปตีกอล์ฟอยู่เพิ่นก็ไป เมากับลูกกอล์ฟนั่นเป็นเด็กเกิดเมื่อวานนี่ตีกอล์ฟเล่นปอกปอกแป๊กอยู่ อันนั้นก็ของเขา อันมันคนละหมู่กันมันนะนี่ เทวดาที่ชั้นที่บำเรอบำรุงจริงๆที่สุดก็คือชั้นดุสิตนะ เราก็เลยเอามาตั้งอำเภอดุสิตกรุงเทพนี่ เราเมืองสวรรค์เขามาตั้งชื่อ เมืองนี้เป็นเมืองเกิดของพุทธภูมิมัน ผู้ใดปรารถนาเป็นพุทธเจ้าถ้าเข้าไปเกิดในเมืองนี้แล้วคนนั้นเข้าเกตแล้วมัน จะมีหวังนะที่จะได้บรรลุเป็นพระพุทธเจ้าในอนาคตการ แต่ก็ไม่รู้จักกี่ล้านโกดปีเลยเหรอจึงจะได้เป็นอันดับไหนก็ไม่ทราบหรอกมันนะเพราะมีคู่นั่นมากมาก เมืองนี้สวยวิจิตรพิสดารประดับประดาดนตรีประโคมอะไรมีทุกอย่างเลยนะ เมืองสวรรค์ เมืองนี้เป็นเมืองความสวยงามเมืองประดับประดาแต่เมืองอื่นนะไม่เหมือนกัน ไม่ได้ประดับประดาถึงขนาดนั้น อาตมาไปถามเขาเลยจึงพูดได้ถ้าไม่เห็นแล้วคงจะ เงียบโยมถามมัน ไปเห็นต่างๆไปถามดู บางทียังไม่ตายเลยตัวเจ้าของเขาทุกวันนี่นะแต่ปราสาทเขามีแล้วอยู่ในเมืองสวรรค์ไปแล้ว พอเขาสร้างกุฏิวิหารเสร็จทั้งนั้นก็เสร็จเหมือนกันในสวรรค์ แต่คนยังไม่ตายตัวยังในเมืองมนุษย์เดี๋ยว แต่ทั้งนั้นก็เสร็จเรียบร้อยคอยอยู่นะ ทำแท่นประดับด้วยแก้วปูพรมไม่เรียบร้อยเลยรองรับแล้วปราสาท แต่บางคนมาคิดอย่างนี้นะถ้าทำโบสถ์นี่บุญไม่ถึงเดี๋ยวตายง่ายมัน กลัวพระก็กลัวถ้าสร้างโบสถ์เสร็จแล้วหนีย้ายไปจำพรรษาวัดอื่นกลัวตายมันแหมพระก็ยังกลัวโยมจะไม่กลัวยังไงใช่ไหม <laughs> พระยังกลัวจะทำไมโง่เลยพระเนี่ย อาตมา ยังไม่เชื่อกรรมสักหน่อย <laughs> มีหลายองค์อยู่เป็นเรื่องของท่านไม่ใช่เรื่องของอาตมา อาตมาไม่ยอมหนี <laughs> ตั้งแล้วก็อยู่นั่น นั่นแหละเมืองสวรรค์เป็นอย่างนั้นเขาเสวยสุขด้วยบุญทิพย์ของเขาถ้าหากบุญใครน้อยก็อยู่ไม่นานบัดนี้ อยู่ไม่นานแล้วก็ จุติลงมาเกิดเมืองมนุษย์นะมันหาที่เกิดมัน แล้วเขาไม่มีซากศพคนเมืองสวรรค์ หายแวบไปเลยหายจ้อยเลยไม่เห็นเลย ก็ลงมาเกิดเมืองมนุษย์นะ แต่มัน ใครอยากอยู่ก็อยู่ไม่ได้นะถ้าหมดบุญล่ะ ต้องจุติ ตุร่างกายจะเศร้าหมองลักษณะเห็น สวนดอกไม้จะเหี่ยวแน่นอนล่ะแน่นอนจะหมดบุญแล้วเขารู้กันเองเขา คนนั้นหมดบุญแล้วจะจุติ บัดนี้ถ้าหากเราอยากลงมาเกิดก่อนที่ยังไม่หมดจะได้ไหมได้นะ บุญยังไม่หมดอยากลงมาสร้างบารมีได้ จุติได้หาเรียกที่เกิด เหมาะสมกับเพราะเมืองมนุษย์นี่เป็นเมืองสร้างคุณงามความดีนี่ไปอยู่สวรรค์นี่ไม่ได้อะไรละกินดอกเบี้ยอยู่นั่นแหละ ไม่มีดอกเบี้ยสิด้วยเงินกินจนหมด <laughs> เรียกว่าเงินอยู่ในกระเป๋ากินจนหมด นี่ว่ากินบุญเดิม ดอกเบี้ยไม่มี เพราะไม่มีที่สร้างบุญเมืองสวรรค์ มันนะเห็นหอปราสาทของคนอื่นใหญ่กว่าเราเนี่ย มันมีกิเลสอยู่เนี่ย ในเมืองสวรรค์นะ โอ้เขาได้หลังใหญ่กว่าเรานี่มุ้ยลงไปสร้างอีกที่ก่อนเอามันได้ใหญ่เราเห็นของเขาทองคำเลี่ยมอยู่แผลบๆอยู่มันนะใหญ่กว่าเราเนี่ย เขาก็เลยไปเกิดอะมาอยู่ละจงไปสร้างบุญดีกว่า พอกลับลงมาแล้วเอาแล้ววันนี้ส่วนเข้าวัดบอกเข้าอีกแล้วมืดตื้อหรือตึ๊บอีกแล้วเหมือนคนทุกวันเนี่ยเห็นไหมเขามีเงินมีทองชวนเข้าวัดเขาไม่เข้านะ พ่อแม่ปู่ย่าตายายบางคนเหมือนกันชวนเข้าไม่เข้าเลยมีเงินเยอะๆก็ไม่เข้าชวนมาวัดมันหลง ลงมาเมืองมนุษย์มันหลงอีกมันทำให้เราวนอยู่ตรงนี้แหละเดี๋ยวนี้ แต่เจตนาทุกคนอยากลงมาสร้างความดีเพื่อจะให้พ้นทุกข์แต่กลับลงมาแล้วเรื่องมาสร้างทุกข์ให้เพิ่มขึ้นเนี่ยมันเป็นอย่างนี้เพราะมันจะมืดเนี่ย มันต้องอยู่ในพระโสดาบันบุคคลพนก่อนมันจึงจะไม่หลงมัน เดี๋ยวนี้มันอยู่ใต้พระโสดาบันมันลำบาก สวรรค์ก็ได้ไปแต่มันยังไม่ได้เข้าเกณฑ์ของโลกุตตรธรรมมัน สวรรค์ได้ศีลห้าเนี่ยมันก็ไปแล้วนี่ ศีลห้าบริสุทธิ์ มันไปแล้วไปสวรรค์ ทีนี้กลับลงมาแล้วไม่เอาแล้ว ชวนไปกลัวมันหมดจาก ตัวเลขอยู่ในสมุด จากผมวิตามินเอ็มมันชวนจะหมด <laughs> นั่นแหละก็เลยชวนเข้าวัดก็ไม่เข้าชวนไปภาวนาก็ไม่